โอเค สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะ ก็ขณะนี้ตอนนี้ช่องมีทำ openchat เนาะ เพิ่งเปิดห้องใหม่ๆเลย แล้วก็มีทำ Facebook เป็นเพจด้วยนะ ก็เข้ามาติดตามกันได้เลยนะครับ openchat กับ Facebook ลิงก์อยู่ใน description นะ ก็สามารถเข้าไปกดจอยกดติดตามกันได้เลยนะ เข้ามาคุยในห้อง openchat กันเยอะๆนะครับ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรก็มาคุยกันได้เลยนะ ผมจะอยู่ตอบค่อนข้างจะตลอดเวลาเนาะ แล้วก็โอเค ก็เชิญติดตามคอนเทนต์ได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันในห้อง openchat นะ สวัสดีครับ อ่ะสวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะ วันนี้จะมา review ตัวเอ่อคาวเกิลแสงเนาะ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังเป็นประเด็นเดือดๆกันเลยทีเดียว คือก็ทำไว้สักพัก ไม่ได้สักพักทำไว้นานแล้วแหละ ว่าจะเอามา review เนาะ อย่างที่ผมอย่างที่ผมเคยลงแบบดันส่งกองกำลังเนาะ ก็คือไปใช้เป็นตัวหลักเลย เอามาดู skill น้องกันก่อนเลยดีกว่า อ่ะ อันแรกก็โจมตีธรรมดาเนาะ ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเป็นพิเศษ ก็ตีเป็น สองร้อยสามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ของ damage ของ Attack as damage ก็คือทำ damage สองร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ของ Attack เออ ของพลังโจมตี ก็เป็นตัวที่ยิงธรรมดาแรงมากๆ skill แรกนะครับ ก็ยิง สองฮิตนะ ยิง สองฮิตที่ สามร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ สองฮิตก็จะประมาณ เจ็ดร้อย เกือบเกือบแปดร้อย นะ ใช่ไหมใช่เก้า สอง สิบแปด เจ็ด ประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบ เปอร์เซ็นต์ เออ ผมน่าจะคิดถูกนะ คิดแบบเร็วๆ แล้วก็มีโอกาส แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้ attack speed down ก็คือทำให้มอนมันช้าลงเนาะ หรือศัตรูช้าลง ตี โจมตีช้าลงนะครับ ไม่ใช่เดินช้าลง เออ ยิงสองฮิตก็มีโอกาสติดสองขั้น อ่ะ skill ต่อมานี่คือ skill ทีเด็ดของตัวคาวเกิลแสงเลย ก็คือ อ่า ยิงสองครั้งนะครับ เพื่อที่จะลบ อ่า ลบ buff ออกไปสองอันต่อฮิต สองครั้งก็คือลบได้สี่ buff ทันที แล้วยังแปะสถานะห้าม heal damage อยู่ที่ประมาณ หกร้อยแปดสิบ หกร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เออ อันนี้คือทีเด็ดที่จะใช้กันบ่อยๆ ใช้คำว่าใช้กันบ่อยๆแล้วกันนะ อ่า passive สุดท้ายเนี่ย คือต้องบอกว่าเป็น passive ที่ตอนแรกผมมองว่ามันคือ passive ที่เอามาทำไมวะ <laughs> จริงๆนะ แบบเอามาทำไมวะ มันก็เอ่อดีแหละ คือ คือด้วยน้องเป็นตัวสี่ดาวที่ค่อนข้างบาง เอาไปลง RTA ลง พี วี พี ไม่ค่อยจะได้ถึง skill สองจะดูดีเนาะ แต่ skill หนึ่งก็ดูแบบ เออเอิมเอิมอ่ะ มันดูไม่มีประโยชน์ใน RTA เท่าไหร่ ใช่ว่าแบบเท่าไหร่แล้วกัน แบบมัน skill เนี่ยมันใช้ดีกับตัว Assassin ที่จะเข้ามาล้วงหลัง ซึ่งมันก็ไม่ได้มีความสำคัญอะไรขนาดนั้นนะคือมันไม่ได้ช่วยอะไรขนาดนั้น แต่อันเนี้ยดิอันเนี้ยดีจริง สามารถลบ buff ได้สองได้ได้ถึงสี่ buff ใน skill เดียว ในการกด skill ใช้ในการใช้ skill ครั้งเดียวลดลบ buff ได้สี่ buff แล้วก็ยังติดห้าม heal ซึ่งห้าม heal เนี่ยสำคัญและดีมากๆใน RTA เนาะ เออ แต่ว่าพอดู passive มันก็ไปในทาง RTA ใช่ไหม แต่แบบตัวน้องมันบางไง คือจะไปเพิ่ม cooldown skill เขาอะไรเงี้ยมันก็ดูแบบเออไม่น่าจะได้ใช้เนาะไอ้ลดลด def ก็โอเคนะ ลด def ได้ใช้ทั้ง RTA ทั้ง พี วี อี เออก็โดยรวมนะ ตัว อาร์ ที ตัวนี้ไม่ใช่ตัวที่ใช้ใน RTA หรือ พี วี พี มันไม่ได้ดีขนาดนั้น เออ อ่ะต่อมาความดีของน้องมีอะไรบ้างเนาะ อ่าใน Expedition หรือดันส่งกองกำลังนะครับ ดันตัวด็อกเตอร์ตัวนี้อ่าดันตัวนี้เนาะ ที่ผมเคยลงคลิปไว้ก็ไปหาดูได้นะครับอ่า มันจะอ่ะมาดูที่ทริป คือ ตัวนี้มันจะฮิวตัวเอง พอเราตีมันไปเรื่อยๆมันจะฮิวตัวเองได้ แล้วจังหวะใกล้ตายมันจะแปะ buff ที่ทำให้ตัวเองเอ่อไม่ตาย คล้ายๆ buff ของคลีฟเนาะ ซึ่งคาวเกิลแสงสามารถยิงลบ buff มันได้ทำให้ตายทันที คือมันเปิดมันเปิดอมตะตอนใกล้ตายใช่ไหม พอเราลบ buff ปุ๊บมันก็ตายเลยไง เออ ข้อดีอย่างหนึ่งคือ พอเราตีไปสักพักหนึ่งมันจะขยายร่าง พอมันขยายร่างอะครับ มันจะ ไม่กลับมันอ่ะพอมันขยายร่าง skill มันจะแรงขึ้นกว้างขึ้น แล้วก็มันจะ heal ตัวเองเรื่อยๆใช่ไหม ถ้าเกิดเรา แปะห้าม heal ตัวเองใส่มันมันจะกลับมาเป็นตัวเล็ก เพราะฉะนั้น ตัวที่มีห้าม heal ในเกมก็มีประมาณนี้เนาะ ซึ่ง ต้องบอกว่าเท่าที่ผมหามาแล้วคาวเกิลแสงเป็นตัวที่มีทั้ง ห้าม heal แล้วก็ลบ buff ไปในตัวเนาะ คือพอบอสขยายร่างมันก็จะมี buff ติดตัวมาด้วย ซึ่ง เออลบลบเถอะดี เออถ้าจำไม่ผิดจะมี buff ปีกฟ้าเนาะ มันก็จะติด มันจะพอติดปีกฟ้าก็คือมันจะไม่โดน debuff ไม่โดน debuff ก็คือจะไม่โดน debuff ห้าม heal เพราะนั้นไอ้ตัวเนี้ยมันเลยแบบตอบโจทย์ที่แบบเอ้ย skill ทีเดียวแล้วบอสตัวเนี้ยสิ้นสิ้นลายเลยนะ เออพอขยายร่างปุ๊บก็รอขยายร่างจนมันร่างใหญ่สุดอะเรากด skill ไปทีเดียวปึ้ง ร่างเล็กเลยร่างหดไม่มีฮิวจบ คือบอสตัวนี้จบเลยนะ เป็นข้อดี เรียกว่า สุดๆของน้องเพียงข้อเดียวที่ผมหาเจอ เออผมถึงไม่ได้ทำคลิปมา review คือผมเอาไปลองลบ buff ในดันอื่นละ มันลบ buff ได้แป๊บเดียวแป๊บเดียว buff บอสก็ขึ้นมาแล้วไง คือพอลบปุ๊บแป๊บเดียวบอสมัน buff ขึ้นมาใหม่ skill มันวนไม่ทัน เราต้องเอา skill ไปกดอมตะอะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็เลยแบบดูไม่ได้เด่นขนาดนั้นนะนะ จนมาถึงดันเนี้ยที่แบบเด่นมากๆเลย เออ รวมถึงในดันพวกเนี้ยดันทั่วๆไปเนาะ น้องก็ไม่ได้แบบโดดเด่นอะไรมากนะ สามารถใช้ได้นะครับ แต่ว่าไม่ได้แบบ ไม่ได้ดีเท่าเขาเกิลมืด ไม่ได้ดีเท่าใช้แมวลม เออ สรุปไปใช้แมวลมก็ดีกว่าอยู่ดีเนาะ ในดันพวกเนี้ยนะ เออ แต่ทีเนี้ยประเด็นมันมีอยู่ตรงนี้ครับ เอ่อ อ๋อ ดันแกะเขาลบลบ buff ได้เนาะลืมลืมบอก แต่ว่าดันปราสาทไม่มี buff ให้ลบนะ ส่วนนารากะก็ไม่ได้มี buff ให้ลบ มันก็ไม่ได้มีอะไร เออ คือคาวเกิลแสงก็ไม่ได้เด่นในในใน raid นะ แรปเจอร์ไม่มีอะไรครับ อ่าแต่ซิลอันเนี้ยคือประเด็นหลักเลย มันมีประเด็นอยู่ตรงที่ เดี๋ยว เออ ผมจะเปิดคลิปให้ดู ตืดตืดตืดน่าจะคลิปนี้ อ่า โอเค ก็ เนื่องจากว่า เกมอ่ะมันเขียนคำสั่งมานะตอนนี้เนาะผมไม่แน่ใจว่าจะแก้ patch เมื่อไหร่นะ หรือว่าอาจจะไม่แก้ patch อันนี้ผมไม่ทราบ คือผมไม่รู้ว่ามันคือ bug หรือเขาตั้งใจให้เป็นแบบนี้ แต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็น bug เพราะถ้ามันเป็น เอ่อสิ่งที่เกมสิ่งที่เกมตั้งใจให้เป็นอ่ะมันควรอยู่ในทิปไปละ ก็คือบอสโจมตีอ่ะเป็น skill ทั้งหมด ทุกครั้งที่บอสตีเป็น skill แล้วเข้าเกิลแสงอ่ะมันสามารถยืดระยะเวลา skill ได้ มันทำให้บอสไม่สามารถใช้ skill ได้ถ้าเรา spam Cowgirl กันแบบสองคนสามคน เออที่ผม test มานะสองคนยังมีหลุดบ้าง บอสยังมีหลุดใช้ skill บ้างแต่น้อยมากๆ แบบเล่นเล่นไปสิบเกมเจอสักสองสามเกมอะไรเงี้ยที่แบบบอสจะใช้ skill สักครั้งสองครั้งในเกมเกมหนึ่งอะนะ แต่ถ้าเป็นคาวเกิลแสงสามคนผมยังไม่เคยเจอเกมไหนที่บอสจะขยับเลย สามารถปล่อย auto อย่างเงี้ยได้จนจบเลย เออ เดี๋ยวคลิปนี้ผมเปิดไว้จนจบคลิปเลยดีไหม เออ ก็ได้นะ เออ ก็ สรุปตัวคาวเกิลแสงทั้งหมดเนาะ อ่า สามารถใช้ลงดันส่งกองกำลังได้หนึ่งดันเนาะ เป็นดันที่ค่อนข้างมีปัญหากับหลายๆคนเนาะ แล้วก็สามารถ อ๋อ ผมลืมพูดไปว่าสามารถลงกาลากอสได้นะ เพราะกาลากอสบอสมันเป็นตัวด็อกเตอร์ เออ สามารถใช้ได้นะครับ แล้วก็ เอ่อ ข้อดีสุดท้ายก็คือมาลงดันนี้ได้ มาลงดันปาร์ตี้หกคนซิลหกคนเนี่ยสามสิบรอบต่ออาทิตย์เนี่ย คุณสามารถมาปั๊มในนี้ได้ ก็คิดว่าหลายๆคนน่าจะทราบกันอยู่แล้วละมั้ง เพราะว่าวัน วันเนี้ยเพียง นี่อันเนี้ยจะจบคลิปอยู่แล้วนะ ก็เนี่ยผมผมลากเลยแล้วกันนะ เนี่ยมันก็แบบยิงเรื่อยๆเห็นปะบอสบอสอยู่ที่เดิมเลยจนเลือดจะหมดหลอดแล้วเนี่ยบอสตัวบอสก็ยังอยู่ที่เดิมนะ เออจนจนจบอะจนจบเนี่ยจนจบเลย นะมาดูตรงนี้ จังหวะใกล้ตายเนี่ย เนี่ยก็คืออยู่ที่เดิมตลอดไม่ได้ไม่มีการใช้ skill อะไรเลยเนาะบอส เออจนจบดันเลย ทีนี้ เอ่อดูยังไงวะ อ๋อนี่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  สามตัวที่คนใช้เยอะที่สุด อันนี้ปะ เออเข้าเกิลแสงขึ้นมาในคืนเดียวหลังจากที่มีประเด็นนี้โผล่ขึ้นมาใน Facebook เออคือคนรู้ค่อนข้างเยอะแล้วแหละ แต่ก็คิดว่ายังมีเพื่อนๆอีกหลายๆคนยังไม่รู้เรื่องนี้เนาะก็ยังเห็นใช้กิฟฟินลมกันอยู่ เพราะว่าพอใช้เข้าเกิลแสงแล้วมันไม่ต้องหลบ skill พอไม่ต้องหลบ skill ก็ไม่ต้องใช้กิฟฟินลม เออ โอเค ก็คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้เนาะ ไว้เจอกันคลิปน่าจะเป็น review ตัวไหน หรือเปิดกาชาหรือทำอะไรแบบมี trick and trick อะไรเดี๋ยวมาคุยกัน แล้วก็ตอนนี้ผมมีทำ openchat เนาะ ก็สามารถเข้ามาจอยเข้ามาคุยกันได้นะครับ อยู่ใน description นะ ก็ไว้เจอกันครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ฝากกดติดตามด้วยนะ